โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ มีคนบอกว่าพี่แตมลองเล่น skin SVD skin ใหม่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันบวกลั่นเร็ว มันจะโกงหรือเปล่าพี่แตม เพราะว่าปกติ SVD เนี่ยมันยิงแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันบวกลั่นเข้ามา มันจะเกรียนหรือเปล่านะครับ โอเคจัดให้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ขอคนละ1ไลค์พอนะครับทุกคนเนี่ย svd skin ใหม่
Okay.
อัตรายิง magazine แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ โอ้ยแต่ว่ามันเท่มากเลย โอเคครับคุณผู้ชมแล้วกิจกรรมสายฟรีนะครับผมมีกิจกรรมปืนโหดนะครับ ให้เราเนี่ย login เข้าตามวันนะฮะเราจะได้ skin ปืนนะครับ แล้วเราเอา skin ปืนเนี่ยไปสังหารคนนะฮะสังหาร3สังหาร15 25เราก็จะได้รับกล่อง skin มาสุ่มนะฮะเผื่อได้ถาวรนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผม แล้วเจ้านี้นะครับผมกิจกรรมราชันเจ้าสังเวียนฮะทุกคน ครับมีเพลงด้วย มันมีเพลงด้วยมันเล่นอย่างนี้นะครับ มันกดแลกเปลี่ยนอะไรเนี่ยอ๋อมันสามารถเอาไปแลกของได้นะครับเอาโทเค็นไปแลกของได้เรากดหมุนไปฮะ ให้เรากดหมุนไปอย่างนี้นะครับ ทุกคนแล้วดูกันว่ามันจะได้ชุดแม่ไม่ได้นะครับ หมุนเปียะได้3โทเค็นนะครับผมแล้วมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆครับ หมุน99ไปแต่ว่าผมยังไม่เอาก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะชุดนี้ไปเล่นกัน ตรงนี้เลยครับผมลูกแก้วนะฮะมันเปิดให้แลกนะครับเปิดให้แลกชุดนี้แล้วเว้ยเป็นชุดไอ้ Mythic Seeker ผู้หญิงนะครับนี่อ๋อชุดผู้หญิงมันชื่อ Ancient Seeker นะครับที่มีหัวเนี่ยข้างบนนะฮะรู้สึกว่าชุดผู้ชายผมจะมีแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นชุดผู้หญิงอย่าลืมมาแลกกันนะครับผมแต่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเล่น SVD แล้วก็ชุดใหม่นี้เลยฮะโอนิโซซิเกอร์นะครับผมผู้เฝ้าประตูโลกวิญญาณหนุ่มนะครับคือแฟนผมสุ่มได้นะฮะ <laughs> ผมยังไม่ได้สุ่มเลยแฟนผมสุ่มได้เดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้เนี่ยไปเล่นกันนะครับผมพร้อมกับ SVD นะฮะนี่ครับผมชุดใหม่นะครับโอ้โหหน้าตาค่อนข้างที่จะหล่อเหลาเอาการนะฮะมีไอ้ลวดลายที่หน้าด้วยนะครับผมลองปิดไปนะฮะปิดไปก็หล่อใส่มาก็เท่ป้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นกับ SVD กันนะครับว่ามันจะโกงและโหดขนาดไหนกับชุดนี้นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนไปเล่นกันเลย ทุกคนเชื่อหรือเปล่าครับว่าคนเราเนี่ยสามารถให้กำลังใจคนอื่นให้คนอื่นมีความสุขได้ง่ายๆนะครับถ้าทุกคนไม่เชื่อเลื่อนมือลงไปกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยครับทุกคนเฮ้ยผมได้กำลังใจอะครับผมมีความสุข ก็คือแค่ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้คนละ1ไลค์กดติดตามเนี่ยผมก็มีความสุขมีกำลังใจในการทำคลิปแล้วนะครับโอเคสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมกดมากับแฟนผมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวชุดใหม่กับ skin ที่เราไปสุ่มกันนะครับทุกคน โอเคครับอุ้ยแฟนมาลูกซองให้สวยสวยเลยแฟนผมชื่อแนนนะครับใครอยากให้เล่นด้วยกันแบบว่าเปิดไมค์ก็กดไลค์แล้วคอมเมนต์มานะครับทุกคนเฮ้ยไม่มีคนเฮ้ยเกินมีคนเฉยอย่าซ้ำอย่าซ้ำกูบอกว่าอย่าซ้ำกูบอกว่าอย่าซ้ำโอ้โหเหมือนเป็นพระเอกเลยอะครับ <laughs> ทุกคนดูชุดใหม่ดิมันมีจุดสีเขียวๆอยู่หลังนะฮะโอ้เท่มากเลยเอ้ย SVD โอ้โห ดวงอย่างดีอะครับ อยากเล่นก็ได้เล่นชุดใหม่ก็ชุดใหม่อย่างนี้มันต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้แล้วปะครับทุกคน โอเคครับไป่ะ แนนซี่โอ้โหคนเธอระวังเธอระวัง แฟนผมได้ยินผมพูดนะครับแต่ว่าแฟนผมไม่ได้เปิดไมค์อ้าโดนยิงโอ้จะตาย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 ไม่มียาใช่ไหมเอายาไป เอายาไป เอายาไปตี้โอเคครับปั๊มยาก่อนโอ้คนเยอะเกิน มาครับผมจะโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวคนโดนตุ๋ยเฮ้ยเธอปั๊มยาเฮ้ยไปชุบได้ปะวะชุบได้เอ้ยชุบได้เฉย ได้เรื่องห้าวไงห้าวเป้งไงห้าวเป้งห้าวเป้งอะเหรอเจอซองไฟอีโวซองไฟอีโวไปดีครับสวยครับผมตอนนี้เมาส์ผมมันไวๆแปลกๆนะครับเพราะว่า Free Fire มันเพิ่งอัปเดตเกมนะฮะยังไม่ได้ตั้งค่า BlueStacks ใหม่เลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไร มาเดี๋ยววันนี้จะเน้นเล่น SVD ให้ดูนะครับแล้วก็ชุดใหม่นี่สวยมากเลยนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเยอะเกินข้างหลังตายไปหนึ่งข้างบนมีข้างบนแตกไปแล้วเหลือข้างล่างเอามันเอามันเอามันเธอเอามันเอามันเอามันโอ้ลูดกันใหญ่อ้าวเอามาดิครับก็มาดิครับคุณจะหนีไปไหนครับคุณยิงแล้วคุณจะหนีอย่างนี้ไม่ได้คุณยิงแล้วคุณจะหนีแบบนี้ไม่ได้4คิวครับผมเอาเรื่องอยู่นะชุดใหม่โหดเกินเป็นเพราะทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแหละ ไปครับเหลือ15คนรู้สึกว่าเกมนี้คนจะยุบไวแปลกๆนะครับนี่ยังวงแรกเอ้ยคนว่ะคนว่ะ SVD ยิงอัดตัวสนุกมากนะครับเพราะว่ามันนัดละ60-70แต่ลั่นเร็วไปก็ไม่ดีลูกกระสุนคุมยากนะครับปกติเล่นแบบไม่มีเพิ่มลั่นไง มาดิครับผมจะเอ้ยมีตัวไม้อีกเกิน ไอ้วอไป มาดิครับโอ้เยอะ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 กี่ตัวโอเคครับแนนฆ่าไปได้1คนนะฮะสวยสวย สวยนะครับผมโอ้ยโอ้ยมีตัวเล่นตุ๋ย เฮ้ย snipe หรือ Barrett ห้าวไง เวละมีตัวข้างล่างต้องเก็บตัวล่างก่อนเหรอไม่งั้นมันอ้อมมาผมไม่งั้นมันอ้อมมาผมมาดิ 4-2 นะครับ 4-2 จะ 4-2 หรือจะ 3-2 ก็ได้หมดนะครับมาดิครับ มาจะหนีไปไหนเล่าจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับแตกไปดิ ถึงเวลาเราดันมั่งทนายโถมแต่แรกเนี่ยก็ได้ไปแล้วนะครับเพราะว่ายาวผมไม่มี ยาผมไม่มีครับมีแต่ใจ <laughs> แล้วใจก็อยู่กับเธอไปแล้ว <laughs> มาดิครับแตกไปดิมาดิมาดิมาดิอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้เล่นแบบเปิดใหม่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับ กดติดตามไว้กดติดตามไว้ไอตัวนี้รู้สึกว่าดูท่านายจะมีปัญหานะ ไม่ปั๊มยงปั๊มยาแล้วเอ้ามันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ยอยู่ในอ๋ออยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ ได้เรื่องขอปั๊มยาแป๊บขอปั๊มยาแป๊บครับ โลดไปโลดไปสวย มาดิครับผมมาดิครับผมไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนอะโอ้อ้าวจูเก่งจูเก่งได้พวกจูเก่งจูเก่งอะชอบรู้จักมาเต็มสายอัดตัวครับ <laughs> อัดตัวก็ตายเหมือนกันแล้วทำไมหนอ ไปครับผม โอ้ยคนยุบไวแต่ว่าเอ้านี่ไงยุบไวก็จริงแต่วงมันยังใหญ่อยู่เลยคนมันก็ไม่เจอกันละสิคนมันก็ไม่เจอกันละสิ เอาไปเดี๋ยวผมให้แฟนผมฆ่ามั่งนะครับรู้สึกว่าผมจะลาดเขาทุกตัวเลย เจาะให้เจาะให้ ใส่มัน สวย เอ็มอะไรนะ อย่าบอกนะว่าเอาอีโบยิงอะ ใช่ป่ะเมื่อกี้เสียงแฟนผมยิงเหมือนอีโบอีโบอีโบเลยแตกไป แม่ มีข้างบนอีกนะครับแตกแล้วแตกแล้วเธอมันแตกแล้ว เดี๋ยวต้องโถมนะครับเดี๋ยวต้องโถม โถมดีว่าโอ้ยวิ่งลงไปก็เสี่ยวโดนมันยิงนะครับมุมเขาดีกว่านะฮะแต่วงยังใหญ่มากเลย เอาไงดีวันนี้เอาไงดีวันนี้ โอ้ตกใจ โอ้ยเฮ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 ้ยเกินอ้าวเอาดิเอาดิยิงได้ยิงครับยิงได้ยิงครับใหญ่ถึงทีผมบ้าง ใหญ่ทีถึงทีผมบ้าง แค่หน้าคนผมก็จะไม่มอง <laughs> เฮ้ย ข้างหน้ามีคนปะวะ เห็นแบบแวบ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอ้าวใช่ใช่ใช่โอ้ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มีตัวเธอมีตัวเธอ โอ้โห3ตัวเขาจะบอกนะว่าทีมเดียวกันหรือว่าตีอื่นเว้ยและแต่2ตัวนี้ผมว่าผมเอาไหววะ แต่ไอตัวนู้นน่าจะเป็นงานนะครับแต่มันคนละตี้กันใช่ปะ น่าจะคนละตี้มาดิครับมึงห้าวใช่ไหมมึงห้าวใช่ไหมมาดิครับมาดิครับ มาดิไอตัวนี้ไอตัวนี้ชุดไก่แต่เล่นเป็นเอ้ยไอวอลไม่ติดมาเหอะ มาดิครับเกาะแตกโดนหัวด้วยต้องรีบซ้ำ เดี๋ยวผมตั้งไอวอลไม่ติดเฉยมาดิครับมาหัวไม่แตกเฮ้ยตุ๋ยเฮ้ยอย่าเสือกดิ โอเค โอเค โอ้แต่ผมก็ C2 มานะครับไม่ว่าแล้วกันแต่ถ้าเข้า ย แล้วผมยิงหวยนั่นไม่ตายด้วยแต่ว่าไอ้นี่มาข้างนะครับโอ้จบจัดเลย 8-2 ได้อยู่นะเนี่ยทุกวันนี้เราเจอแต่สายตุ๋ยสายหลอยจนมองโลกในแง่ร้ายไปตลอดเลยแต่พอมาเจอเธอแล้วอะมองอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ <laughs> โอเคครับขออีกสตาร์หนึ่งยังเล่น SVD ไม่จุใจเลยโอ้ยอย่างว่าเลยครับกด 4-2 มันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาแต่ผมเนี่ยจะแตกทุกคลิปไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าฝีมือไก่ไก่แกกาปากกระป๋องนะครับขอแบบว่าที่หนึ่งซะหน่อยมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอที่หนึ่งตอนเนี้ยโอเคครับแผนของผมคือเวลาผมลงลายเครื่องบินเนี่ยแล้วมาลงที่หอนาฬิกานะครับผมชอบฟาร์มไปที่โรงงานบิมาซากิแล้วก็ค่อยขึ้นไปพีคนะครับถ้าวันไหนคนดูคลิปนี้เจอผมในเกมเนี่ยแล้วลงตรงหอนาฬิกาเนี่ยก็ไปตามที่ผมบอกได้เลย
Okay.
ผมว่ามันมีคนอยู่แถวนี้นะครับตอนนั้นมันมีจุดแดงนี่ไงนี่ไงใช่จุดแดงที่มันยิงตอนนั้นหรือเปล่าหัวแตกไปดิครับเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอ้โห MP40 หัว MP40 หัวครับก็มาดิครับผมเอามีตัวขึ้นไปเอ้า เฮ้ยมันตายก่อนตายเฉยตายได้ไงเอาดิเอาดิโหดโอ้โหแนนซี่ยังโหดเลยอ่ะน่ารักจุง <laughs> โอเคครับแต่ผมว่าเอ้ยมันมีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบนได้เล่นได้เล่นนะ โอเคอยู่ข้างบนดีนักอยู่ข้างบนดีนักอยู่ไหนเอ่ยโอ้ เจอแต่หลอยเจอแต่ตุ๋ยหลอยเก่งตุ๋ยเก่งก็แตกไปดีครับ คานตายอยู่ข้างบนนั่นแหละปล่อยมัน <laughs> โอ้โหมันเอาปืนมาจากไหนวะครับผมงงอ่ะ โอ้ยคนก็ยุบไวเกินโอ้ย ยุบไวไปไหนก็จะเจอแต่ละทีนี้ต้องวิ่งรอบแมปเลยวิ่งรอบแมปเลยนะครับไอ้นี่มัวเก็บของมัวเก็บของอ่ะอุ้ยไอวอไวไอวอไวเป็นงานนะครับเนี่ยมาดิครับเราโคตรชอบเลยคนเป็นงานอะดีกว่าไม่เป็นห่าอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าผมยิงไก่อีกพอเล่นคนไม่เป็นห่าอะไรเลยอะเดี๋ยวก็บอกพี่แตมยิงไก่แต่พี่แตมไม่ได้ยิงไก่นะครับพอดียิงคนด้วยกันเองอะแค่ไม่ยิงหัวทำไมหนอยิงตัวก็ตาย ดีกว่ายิงไม่ตายนะครับ โอเคขอปั๊มยาก่อนเอาเรื่องเอาเรื่องกดกันมา 2-3 ตาแล้วนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องไอวอลอุ้ยน่ารักอ่ะ ไปครับ3 คิวโอ้โห ต้องกลับมาโพชินกอีกแล้วนะอ้าวอ้าวอ้าวมาดิมาดิเปิดไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โห เปิดปุ๊บตั้ง ice wall เลยไอ้พวกเดี๋ยวนี้นี่ ice wall คือสิ่งสำคัญนะครับแต่ก่อนนี่ยิงเท่าไหร่นี่ก็จะตั้งนานนะฮะแต่เดี๋ยวนี้นี่ถ้าพวกเป็นงานทุกคนสังเกตดูนะครับมันจะตั้ง ice wall เพื่อไว้ก่อนเลยจะโดนยิงเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนมันยิงหัวกันเก่งได้ออกมายิงหัวกันเก่งนะครับมันเลยต้องตั้งไว้และเราก็จะยิงนายอย่างเงี้ยเอาดิเอาดิอย่างเท่อะ ช็อตเมื่อกี้อย่างเท่อะครับกระโดดขึ้นมาแล้วก็ม้วนหลังไปยิงนะครับ โหเท่เกิน กระโดดมาแล้วม้วนหลังไปยิงอ่ะโอ้เกินแต่ ไม่มี SVD ให้เราจริงๆหรอแล้วยังไม่เจอ SVD เลยเนี่ยโอ้โหจะร้อง ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนยิงเก็บเสียงใส่ผมนะครับไม่รู้ว่าแถวไหน แต่ แฟนผมบอกมันได้ยินแถวเนี้ย แฟนบอกอะไรล่ะแฟนโดนยิงเนี่ยแฟนโดนยิงเนี่ย มาดิมาดิมาดิ ตุ๋ยเก่งตุ๋ยเก่งใช่ไหมตุ๋ยเก่งใช่ไหมนายอยู่ดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่ตายละมั้งชอบโดนระเบิดตายหรือไงเพื่อนตายหรือไงเพื่อนตายหรือไงเพื่อนเอาไป เอาดิเอาดิไปยิงไปยิงแนนยิงแนนยิงเฮ้ยมันไปนู้นได้ไงอะ วาร์ปมันนี่เกินหรือว่ามีสองตัววะเอาดิครับเอาดิครับเดี๋ยวผมจะยืน สวยสวยเอาเรื่อง เกินไปนะบางที ผม4 kill ไม่เป็นไรนะครับแบ่งๆกัน kill แต่ว่า ice wall มันก็เยอะเกินนะบางทีอะ โอเคแต่ไม่เจอ SVD นี่จะร้องจริงๆแล้วนะเนี่ยโอ้เซ็งเลย ตอนนี้ก็มาเล่น M14 แทนแล้วกันนะครับ คน ลงมาอีกได้สิได้สิครับโอ้17มัน nerf ลงนี่ว่ะ M14 อะสวยโอ้โหล้าเฉยผมล้าเฉย M14 มัน nerf ไปแล้วไม่ใช่หรอครับทุกคนมาดิครับผมขอหัวนะขอ ไม่หัววะ โอ้เซ็งเลยจะร้องไห้นะครับ โอ้ยแต่ ice wall เยอะเกินตานี่นี่ เฮ้ยโอ้โห SVD ถึงว่าทำไมกดย่อให้ สวยครับตอนนี้ได้ SVD มาแล้ว เอามาลองกับไอ้นี่เลยละกันมาลองกับไอ้นี่เลยมาดิครับผมไอวอโอ้โห ice wall ต่ำเกินอย่ายิงหัวเรานะผมอยากเอา SVD ยิงมันวะ แต่ skin นี้มันลดความเร็วเคลื่อนที่อ่ะมันเขียนไว้โอ้ยเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราเดินช้าหรือยังไงนะครับใครรู้บอกหน่อยผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ทำไมเวลาถือมันเดินช้าๆวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับใครรู้บอกหน่อยเฮ้ยเน็ตอันนี้มัน ping เน็ต ping ก็มาเอาดิยิงเรานายเร็วๆยิง ยิงโอ้โหนายก็มัวแต่แอบหลังไอ้วะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยิงเจ็บยิงเจ็บ อันนี้เป็นงานปะแนนค่ะสวย <laughs> อย่างก๊อตอะอย่างก๊อตอะ ผัดกันคิวอะครับใช่ไหมหนอ โหแต่ถ้าพูดถึงคนนี่มันยุบไวนะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้กันว่ามันจะไปบ้าคิวกันแถวไหนนะครับโอ้โหแต่ทำไมอ๋อคนวะแต่ทำไมผมไม่ค่อยเจอเลยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ80 50โอกระทะ เกินกระทะวัดไหนครับเนี่ย ดวงดีจัดอะ ดวงดีจัดอะไอวอล13ลูกอะครับ ไอวอล13ลูกอะครับอ่ะให้แนนยิงเดี๋ยวผมจะยิงอันนี้ปั่นเอ้ยแนนยิงล้มอ่ะเดี๋ยวเราจะแกล้งด้วยการให้มันชุบกันก่อนนะครับชุบเสร็จยังชุบยังชุบแล้วชุบแล้ว <laughs> ชุบแล้วชุบแล้ว อย่างลาโด เกินยี่ผมแม่งโคตรเฮี้ยเลยว่ะทุกคน รอมันชุบเสร็จกันแล้วลาอีก เกินโอ้ผมว่ามีงอนนะครับ เกือบมีงอนผมบอกเลยถอดเก็บเสียงแล้วเราไม่น่าจะเล่นแล้วท้ายเกมแล้วนะครับอยากได้ยินเสียง SVD อ่ะ โอ้ค้นหายาขอแอคหน่อยแล้วก็เอ้ยโอ้โปรแกรมเปิดเลยครับเนี่ยสาเหตุที่ตายนะครับส่วนมากไม่โปรแกรมก็เมาส์บักเนี่ยขอแอคหน่อยแอคหน่อยส่วนมากไม่ค่อยลุกนั่งตั้งในนี้นะครับส่วนมากจะนั่งตั้งในสร้างห้องนะฮะเดี๋ยวบางคนบอกลุกไม่เป็นไง เป็นนะครับ ยิงหัวก็เป็นนะแต่ว่าเวลาลงแรงผมชอบอัดตัวมากกว่านะครับมันชัวร์กว่า รู้สึกว่าคนน่าจะอยู่แถวโรงงานมีวิ่งมาหนึ่งตัวนะครับ วิ่งมาหนึ่งตัวเอาไงดี น่าจะอยู่ด้วยกันน่าจะทีมเดียวกันนะนี่ไงล่ะ มาดิทีมเดียวกันก็มาเอาดิเอาดิยิงยิงสวยโอ้โหจะตาย โอ้ยพวกลุยเดียวเลยวะ ทุกคน แนนซี่ลุยเดียวครับ USC X Nancy ผม USC X หลิวลู่ลมนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อนานแล้วนะไปซัดไปซัดไปซัดมันไปซัดมัน อย่างก๊อต อย่างก๊อตก๊อตเกินโอ้โหเก็บสองอ่ะ โหวันนี้ก็ อยากก๊อตเลย โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวชุดใหม่กับ skin SVD นะครับค่อนข้างที่จะลั่นรัวเลยนะครับผมแต่ว่ามันบอกว่าลดความเร็วเคลื่อนที่อ่ะทำให้เดินช้าหรือไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับถ้าอยากให้ผมเล่นกับแฟนแบบมาเปิดไมค์มีเสียงก็คอมเมนต์บอกและกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะครับคอมเมนต์ได้ผมไม่กัดนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ5เอ้ย8กับ5โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย